6, 5, 4, 3, 2.
สวัสดีครับ ในขณะนี้นะครับผม อยู่กับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ดร.ทรงศักดิ์ทองศรีนะครับ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีในประเด็นสำคัญๆนะครับ ในฐานะที่ท่าน อยู่ในฝ่ายของทางด้านรัฐบาลทางฝ่ายบริหารนะครับบทบาทภารกิจหน้าที่ต่างๆ หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านรัฐมนตรีครับ จังหวัดบึงกาฬเนี่ย ตั้งแต่ปี 2554 เนี่ยที่ท่านพร้อมพรรคภูมิใจไทยผลักดันจนจัดตั้งเป็นจังหวัดผ่านมาปีนี้ปี 2563 นี่ก็ 9 ปีผ่านมา ในมุมมองของท่านที่มองเห็น มีการพัฒนาหรือว่ามีการขับเคลื่อนอะไรยังไงบ้างครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ถือเป็นความภาคภูมิใจนะฮะ
ครับ
ที่ได้มีโอกาสมามีส่วนร่วมในการผลักดันในการของการตั้งจังหวัด
ครับ
บึงกาฬนะฮะ
ครับ
เป็นจังหวัด ที่มาจากอำเภอเล็กๆนะครับรวมกัน8อำเภอที่แยกจากจังหวัดหนองคายมา
ครับผม ครับ
ตอนนั้นกับวันนี้คนละเรื่องเลยนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นเป็นผมว่าเป็นพื้นที่ซึ่งมีลักษณะเป็นวิถีดั้งเดิมนะฮะ
ครับ
ความเป็นอยู่ก็เป็นแบบชนบทนะฮะ
ครับ
วันนี้9ปีของการเป็นจังหวัดเราเห็นได้ว่ามีการพัฒนาแบบก้าวกระโดด
ครับ
นะครับจากความเป็น อำเภอเล็กๆนะครับมีเศรษฐกิจความเป็นอยู่แบบ
ครับ
ชนบท
ครับ
ก็เริ่มมองได้เห็นว่ามีการพัฒนาเกือบทุกด้านนะฮะ
ฮะ
ตามศักยภาพที่มีอยู่นะโดยเฉพาะของบึงกาฬเนี่ย เราเห็นว่าเป็น จังหวัดซึ่งมี แหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างจะมากนะ
ครับ
มีน้ำตกมี หินสามวานนะฮะ
ฮะ
มี ภูทอกนะฮะเป็นที่ที่คนไปขึ้นไปกราบไหว้นะฮะ
ครับ ครับ
มีภูลังกา มี ถ้ำนาคา
ครับ
มี บึงโขงหลง มีหนองกุดทิง มีหลายภูซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ เป็นจังหวัดซึ่งติด กับ ชายแดนที่เป็นแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นเส้นแบ่งระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ฮะ ครับ
คือมีศักยภาพเยอะ
อืม
เรื่องทางเศรษฐกิจเองก็
ฮะ
มี พืชเกษตรสำคัญคือยางพารา
ครับ
เป็นจังหวัดซึ่งปลูกยางพารามากที่สุดนะ
ครับ
ก็เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งผมว่าโดยภาพรวมเนี่ย
อืม ฮะ
เป็นจังหวัดซึ่งมีความพร้อมในการพัฒนา
ครับ
นะครับถ้าทำให้มันตรงตาม เรียกว่ายุทธศาสตร์ของการพัฒนาและตรงกับพื้นที่เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นพื้นฐานในการ กำหนดทิศทางไปสู่ความเจริญได้อย่างชัดเจนและก็เร็วด้วย
ครับ
นะครับ
ครับก็คือเรามี ทรัพยากรธรรมชาติเรามีธรรมชาติเรามีเพื่อเศรษฐกิจสำคัญในพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
ครับท่านแล้วก็ในส่วนในขณะนี้ ตามที่เราได้เห็นคำสั่งท่านรัฐมนตรีได้รับแต่งตั้ง ในการดูแลเรื่องการขับเคลื่อนไทยในระดับจังหวัดนะครับดูแลบึงกาฬสกลนครนครพนม ผมอยากจะสโคปในเฉพาะพื้นที่ของบึงกาฬเนี่ยในมุมมองของท่านรัฐมนตรี จะขับเคลื่อนไทยในพื้นที่บึงกาฬได้อย่างไรครับท่านครับ
คือเรื่องนี้ผมต้องเรียนกับ พี่น้องทั้งหลายด้วยก่อนนะครับว่าท่านรัฐนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ ครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านมีความ ห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม ครับ
ท่านมีแนวความคิดว่าทำยังไงให้ปัญหาในพื้นที่แต่ละแห่งนะฮะ
อืม
แต่ละจังหวัดนะฮะในส่วนหนึ่งทุกส่วนของประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ ครับ
เหมือนจะต้องมีเจ้าภาพ
ครับ
นะเข้าลงไปช่วยกัน
อืม
ดู
ฮะ
นะครับแล้วก็รับทราบปัญหาแล้วก็ช่วยกันแนวความคิดร่วมกัน
ครับ
เพื่อให้เกิดความรวดเร็วนะฮะท่านมองว่า ปัญหาต่างๆหรือว่าแนวทางในการพัฒนาอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามัวแต่
ครับ
ลงจากข้างล่างไปถึงข้างบนที่มันจะ
อืม
ไกลเกินไป
ไกลเกินอ๋อครับ
นะครับอาจจะแก้ปัญหาได้แต่อาจจะใช้เวลานานเกินไปไม่ตรงจุดบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ท่านก็เลยมีแนวความคิดว่า จะต้องแต่ละจังหวัดเนี่ยจะต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อคณะกรรมการที่พัฒนาไทยไปด้วยกันนะฮะ
ครับ ครับ
โดยมีท่านผู้ว่าการจังหวัดนะ
ฮะ
ท่านเป็นประธาน
ครับ
มีเป็นโครงสร้างนะฮะแต่จริงโครงสร้างในระดับประเทศก็มีท่านนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วมีท่านรองนายกมีรัฐมนตรีแต่ละท่านนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ในระดับจังหวัดก็มีท่านผู้ว่าการจังหวัด
ครับ
นะครับเป็นประธานก็มีรองผู้ว่ามีหัวหน้าส่วนราชการก็เป็นโครงสร้าง
ครับ
ในการที่จะรวมความคิดของผู้คนในแต่ละจังหวัดนะมา
ครับ
เป็น ความคิดในการที่จะพัฒนาไปตามศักยภาพของแต่ละพื้นที่อย่างตรงจุดและแก้ปัญหาร่วมกันนะแล้วก็
ครับ ครับ
ท่านก็อยากให้รัฐมนตรีซึ่งอยู่ในครม.ของท่านนะครับได้ลงไป
อา ครับ
ช่วยเป็นเหมือน เป็น พี่เลี้ยง
อ๋อ
หน้าที่ปรึกษา
ครับผม
นะครับแล้วก็ เร่งรัดติดตาม
อืม
แล้วก็ช่วยดูว่าอะไรที่จะ เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิธีการวิธีของการบูรณาการร่วมกันเพราะว่าการพัฒนาของจังหวัดเนี่ยมันต้องอาศัยหลายหลายหน่วยงานด้วยกันนะ
อ๋อ ครับผม ครับ ครับ
ครม.ถึงแม้ว่าผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็จริงก็แต่ว่าในครม.ก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งหมดนะครับเราสามารถสื่อสารได้ทุกกระทรวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นในระดับจังหวัดเนี่ย
ฮะ ครับ อ๋อ ครับผม ครับ
นะครับเรื่องการพัฒนานะครับมันมีด้านไหนบ้างที่
ครับ อืม
ส่วนหน่วยงานราชการใดของกระทรวงใด
ครับ ครับ
ขึ้นตรงกับใครปัญหากับใครเนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยที่ลงไปช่วยดูเนี่ย
อืม ฮะ
ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่ารับบูรณาการร่วมกันในการที่จะนำมาสู่การแก้ปัญหาเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนอันนี้เป็นหัวใจของการ
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
กำหนดคณะกรรมการขับเคลื่อนออกไป
ครับผม
ถึงระดับ
อืม
ตั้งแต่ประเทศแล้วถึงไปถึงจังหวัด
ครับ
ด้วยนะ
ครับแล้วมีไทม์ไลน์ในการดำเนินงานไหมครับท่านรัฐมนตรีครับ
คือ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็จริงๆท่าน
อืม
อยากทำให้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับเพิ่งได้รับการแต่งตั้งอยู่
อืม
วันนี้ผมเองก็พยายามลงมา
ครับ
เริ่มแล้วมาดูนะครับว่าพื้นที่จังหวัดที่ผมกำกับดูแลอย่างเป็น
ฮะ ครับ
บึงกาฬหรือสกลนครหรือนครพนมเนี่ยพื้นที่แต่ละแห่งก็อาจจะมีศักยภาพแตกต่างกัน
ครับ อืม ฮะ
เราก็ต้องดูว่าจังหวัดบึงกาฬจะต้องทำอะไร
ครับ
ที่ทำแล้วมันจะเห็นทิศทางชัดเจน
ฮะ
อย่างนี้อย่างบึงกาฬเป็นจังหวัดซึ่งมีบอกว่ามีชายแดนเป็นแม่น้ำโขงนานาชาติ
อืม
ต่อไปนี้จะมีสะพานข้ามแม่น้ำโขงแล้วนะ
ครับครับ
มันก็ต้องเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจจะเป็นฮับไหม
อืม ฮะ
อนาคตจะเป็นเมืองพิเศษไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการพัฒนากันทำอะไรบ้างที่มีศักยภาพที่นำไปต่อยอดร่วมกันนะครับเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจ
อ๋อ ฮะ อืม ครับ ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
ผมจะลงมาดูและช่วย
อ๋อ จะลงมาในพื้นที่
ผลักดันให้มันไปด้วยความรวดเร็ว
อืม ครับ
ให้เป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆว่ารัฐบาลมีความมุ่งหวังในการที่จะดูแลประชาชนอย่าง
ครับ อืม
เต็มความสามารถและก็รวดเร็วด้วยไม่ช้า
ครับ ครับ ไม่ช้านะครับ
เพราะปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันรอไม่ได้นะครับ
ฮะ ครับ
พอดีพี่น้องประชาชนอยากให้รัฐบาลเร่งรัดเร่งเร็วก็ต้องใช้วิธีการอย่างนี้นะครับว่ารัฐมนตรีแต่ละท่านที่ดูแลแต่ละจังหวัดก็จะต้องเร่งลงมาดูช่วยกันดู
อืม ฮะ ครับ
ก็พอเหมาะพอควรนะ
อืมครับ
อย่างผมดูแล3จังหวัดก็ถือว่าก็
นะฮะก็ดูแล3จังหวัดนะครับ
3 จังหวัดก็ ถือว่าไม่มากนะครับก็
อืม
มั่นใจว่าสามารถที่จะลงไปเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ดูแลนะครับร่วมบูรณาการกับจังหวัดกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่เป็นตัวแทนเป็นคณะกรรมการในการขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับผมก็แสดงว่าในโครงสร้างที่รัฐมนตรีเล่าให้ฟังนี่ก็จะมีทั้งทุกภาคส่วนทั้งภาคประชาชนที่จะเข้ามาขับเคลื่อนด้วยใช่ไหมครับท่านครับ
ก็ในระดับจังหวัดนะฮะซึ่งเป็นระดับในพื้นที่นะฮะนะครับก็
ครับ ครับ
มีทั้งศูนย์ราชการและก็ภาคเอกชน
อืม เอกครับ
ภาคประชาสังคมประชาชนผมดูในโครงสร้างก็
ครับ
โอเคนะ
อืม
มีความเหมาะสมเพราะว่าการพัฒนาในพื้นที่เนี่ยมันก็ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน
อ่า ครับ ครับ
โดยเฉพาะ อาจจะมีส่วนที่มาจากหอการค้าส่วนภาคของท้องถิ่นนะครับภาค
ครับ
ประชาสังคมประชาชนเนี่ยนะฮะที่กลับไป
ครับ
ร่วมกับข้าราชการ
อืม
นะครับเป็นทิศทางแนวเดียวกันในการทำงานร่วมกัน
ครับ
นะครับผมว่าถือว่าเป็นมิติใหม่ของการพัฒนาที่
อืม ครับ
มองเห็นความสำเร็จนะ
ครับผมครับนะครับท่านที่ติดตามนะครับชัดเจนกับขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับด้วยความห่วงใยของ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีโครงสร้างแบบนี้ออกมาแล้วก็เรามีท่านรัฐมนตรีที่ดูแลในพื้นที่โดยเฉพาะบึงกาฬเนี่ย ขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดความรวดเร็วมีการบูรณาการในทุกภาคส่วน นะครับทำให้เกิดการพัฒนา ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในโอกาสต่อไปท่านรัฐมนตรีลงพื้นที่แล้วมีการขับเคลื่อนในประเด็นต่างๆก็จะขออนุญาตที่จะพูดคุยกับท่านอีกครั้งหนึ่ง
ครับจริงๆผมมีประเด็นนิดเดียวว่า
นะครับ ครับ
ในโอกาสที่มีรัฐมนตรีแต่ละท่านลงไปกำกับดูแล
ครับ ครับ
ในแต่ละจังหวัดไม่ได้หมายความเฉพาะที่ผมดูแลนะฮะ
อืมฮะ
ผมว่าการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีท่านมอบหมายมาแล้วนะฮะ
ฮะ
ในระดับจังหวัดแล้วเนี่ยผมก็อยากเชิญชวนประชาชนในแต่ละพื้นที่นะฮะ
ครับ
ท่านไม่ต้องเกรงใจ รัฐมนตรีที่มานะฮะ
ครับ
ท่านมีปัญหามีความต้องการมีแนวความคิดในการแนวเสนออะไรในการพัฒนาพื้นที่ของท่านเองเนี่ย
ครับ
ผมมั่นใจว่ารัฐมนตรีทุกรัฐมนตรีมีความยินดีอย่างผมที่อยู่บึงกาฬพี่น้องชาวบึงกาฬนะครับ
ค่ะ
ทุกอำเภอ ทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะผมยินดีนะฮะ
อืม
รับ ข้อมูลทั้งหลายนะครับเป็น
ครับผม
ข้อมูลในการนำไปสู่การพิจารณาเพื่อการพัฒนาแบบ
ครับ
ด้วยกันร่วมกัน
ร่วมกัน
ทิศทางไปด้วยกัน
ครับ
ตามแนวทางที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่าน ตั้งใจไว้เพื่อเกิดผลสำเร็จในโอกาสต่อไปนะครับ
ครับผมก็เหมือน ตามเรื่องของโครงการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวในต่อไปเราจะได้พูดคุยกับท่านรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งครับ